สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะหลังจากรีวิวเรื่องกล่องนะครับ ของ Shopee ไปนะครับ ก็มีคนสอบถามมาว่าขนาดเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ก่อนแล้วกันนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวของกล่องตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ประมาณ สี่สิบ เซนครับ สี่สิบ เซนเนี่ย คือจากด้านนอกนะ ด้านในเนี่ย นะครับ ด้านในก็อยู่มาสักสาม สามสิบหก สามสิบหกถึงสามสิบแปด อ่า ได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ความกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ดนะกัน เรามองจากด้านในเป็นหลักนะกัน เพราะว่าเราต้องใส่ของข้างในถูกปะ สามสิบ อ่า สามสิบ สามสิบแปด ยี่สิบเจ็ด นะครับ สูง สูงประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ ก็ไป วัดกับของกล่องแก๊ปกันเอง ผมไม่มีแก๊ป ผมสมัครแก๊ปคา แก๊ปไปวิ่งไม่ได้ นะครับ ในส่วนของ เรามาดูดีกว่าว่าใส่อะไรได้บ้าง นะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ เป็นกล่องอาหารไซส์ใหญ่ อันนี้น่าจะไซส์ใหญ่นะ ที่เขาใส่ อ๋อ มันจะมีไซส์ที่มันประมาณนี้อีกถูกปะ ที่มันเป็น เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ แต่ตัวนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหมือนเอาไว้ใส่พวกเป็ด อะไรเงี้ย ผมมีสองใบ นะครับ ใส่ได้ไหม ผมมีอยู่สองใบนะครับ ใบแรกใส่ไปแล้วเห็นไหมนะครับ ใบที่สอง น่าจะได้ประมาณสามใบ นะครับ เต็มพอดี ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็น่าจะประมาณนี้ ถูกปะ แบ่งครึ่งออกมานะครับ ประมาณสามใบก็ใส่ได้สองฝั่งไหม ก็ ถ้าจัดเรียงดีๆก็จะได้จะได้สองฝั่งแหละ แต่ว่าบางทีอ่ะ บางคนไปใส่ นะครับ โครงก็อาจจะติดโครง นะครับ ก็อาจจะได้แบบประมาณนี้สองฝั่ง แล้วก็ผมมีกล่องอาหารทั่วไปแบบนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกอาหาร อาหารตามสั่งทั่วไป บางคนก็ใส่กล่องเป็นกล่องกระดาษ ซึ่งผมบางทีก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าเขาใส่มาแล้วเนาะ ก็อย่า ถ้าร้านอาหารดูอยู่ก็อย่าซ้อนเยอะ เพราะว่าถึงเวลาข้างล่างอ่ะ เวลามันอยู่ในกล่องอาหารเนี่ย มันเป็นไอนะครับ แล้วมีความชื้น ตัวนี้เป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษอัด ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ บุ๋ม นี่ผมวางไปนะครับ วางแนวขวางได้ไหม ได้ครับ น่าจะได้ถึงสอง สอง สองใบเลยไหมเดี๋ยวดู ผมมีอันพอดี นะครับ ถ้าจัดเรียงดีๆก็น่าจะได้ แต่ปัญหาคือการจัดเรียงดีๆอย่างเงี้ย ให้ดีแค่ไหนเถอะ ถ้ามันอยู่บนปิดฝาไปแล้วอะ เราไม่รู้เลยว่ามันจะเอียงไปทางไหน แต่ว่าแน่นอนการวางก็ต้องวางให้มันแบบ ติดพื้นมากที่สุดนะครับ ผมโดบางทีไปมีเสื้อตัวอื่นอยู่อย่างเงี้ยไปวางทับเสื้อเอียง เปิดมาเอาชิบหายแล้วของไปเอียงอยู่อีกข้างนึง นะครับนี่ก็ได้ประมาณนี้นี่ อันนี้ให้ดูสองฝั่งได้เหมือนกันแน่นอน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวแก้วน้ำ เนี่ยเห็นปะเต็มเลยสามใบ ไปดูแก้วน้ำ แก้วน้ำมีนี่ นะครับ ตันหยงตันหยง ถามว่าแขวนได้ไหมไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวนี้ ยี่สิบสอง ออนแน่นอนนะครับ ตัวสูง เพราะตัวสูงเนี่ยเขาใส่ถุงมา ต้องหาอะไรหนีบนะครับ ต้องหาอะไรหนีบ แต่ถ้าวางสองใบ หรือวางแล้วก็ขยับไอตัวที่กั้น มาติดกันก็ได้อยู่นะครับ ไม่ล้มนะครับ แก้ว ยี่สิบสอง ออนวางได้ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ อีลาฟ น่าจะไม่ได้ นะครับ ส่วนพวก สิบหก ออนได้อยู่แล้ว สิบหก ออนมีมีสิทธิ์จะแขวนตัวนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ วัตถุดิบเอ้ยพวกอุปกรณ์ทั้งหลายก็น่าจะ พวกที่เราต้องส่งก็จะมีประมาณนี้เนาะ เรื่องเค้กเหรอ ปอนด์หนึ่งอะได้แน่นอน สองปอนด์กับปอนด์หนึ่งอะกล่องมาใส่ได้ ก็ลุ้นกันไปเนาะ ใครกดได้เค้กก็ไปส่ง ลูกค้าที่สั่งเค้กก็ต้องเข้าใจเนาะ เอามอเตอร์ไซค์มาส่ง อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ง่ายๆ วันนี้ก็มาให้ดูเนาะว่ากล่อง ตัวของอันนี้เป็นไซส์เริ่มต้น หกร้อยห้าสิบ แม่เสียดายเนาะ บางทีตอนนั้นน่าจะสั่งที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตมา พอได้เสื้อยืดมาก็แบบ เอ๊ะนะ ตอนนั้นน่าสั่งเสื้อแจ็คเก็ตมาดีกว่า โอเค นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องมินทีวีให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มีอะไรสอบถามอันนี้มาก็ คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวตอบ ได้ให้นะครับ ถ้า ถ้าตอบเป็นด้วยคำพูดอาจจะงงก็เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ใหม่ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ